สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายกายลูกอีสานกะ มากรีดยางคือเก่าเนาะค่ะแล้วแล้วค่ะ พอดีกรีดยางแล้วแล้วก็สิพาพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะตอนเช้าๆค่ะ ตอนเช้าๆช่วงเช้าเลยค่ะ กรีดยางก็แล้วแล้วค่ะแล้วแล้ว ก็เลยสิ พาพี่น้องเนาะค่ะ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้า ลมเลยค่ะลมดีดี อันออกมาที่แรกๆกันรู้สึกว่าสิหนาวเนาะค่ะ หนาวขี่รถมาหนาว แต่ว่าพอมาอั่น เฮ็ดเวียกหรือว่ามากรีดยางแล้วนี่ สิบ่หนาวเด้ค่ะ สิหายหนาว สั่นจักหน่อยเด้อค่ะย่าง ย่างเบิ่งเนาะค่ะ บรรยากาศ ค่ะ ในสวนค่ะเบิ่งในสวนค่ะ ยางกะอันกรีดแล้วเนาะค่ะ กรีดแล้วแล้ว ก็เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศสวนบรรยากาศทุ่งนาหรือว่า อันยามมื้อเช้านี่แหมค่ะ เบิ่งไป อากาศ เย็นเย็นค่ะหนาวรู้สึกว่าสิหนาวเย็นค่ะ หนาวเย็น อากาศหนาวหนาวเย็นเย็นลมดีๆเนาะค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง บรรยากาศยามมื้อเช้า กรีดยางแล้วแล้วเนาะค่ะเบิ่งรอบๆเนาะค่ะ รอบๆสวนรอบๆทุ่งนาเนาะค่ะ เทิงสวนเทิงนาเนาะค่ะ ก็บ่ทันแจ้งดีคักปานใดเนาะค่ะ กำลังสิแจ้งสว่าง แล้วแล้วก็สิกลับขึ้นไปเด้ค่ะ พู้นล่ะค่ะไปทางพู้นล่ะขึ้นทางพู้นล่ะพู้น พู้น พู้น กลับขึ้นบ้านสิขึ้นเมือบ้านเนาะค่ะแล้วแล้ว ก็เลยพาพี่น้องชมบรรยากาศจักหน่อย เนาะค่ะบ่ได้เฮ็ด คลิปหลายมื้อแล้ว <laughs> ก็คาแต่ยากเฮ็ดนั่น ยางเฮ็ดอิหยังอยู่นี่ล่ะ ก็เลย บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ถ่ายคลิปหยังเนาะ เข้ามาเบิ่งนี่เนาะค่ะต้นบักพริก บักพริกนี่ก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้ว นี่ค่ะ เออก็รู้สึกว่าสิมีอยู่ มีมีมี มีพริกอยู่ค่ะมีพริกอยู่ น้ำก็ได้มาลด ยากหลาย <laughs> ยายกายก็ได้ พาเบิ่งเนาะค่ะเบิ่งในสวนเบิ่ง ชมสวนชมบรรยากาศ ยามเช้าอากาศเย็นเย็น อ้อมมาทางนี้เบิ่งมีหน่วยบ่ มีอยู่ หน่วยก็มีอยู่ค่ะ ย้อนลงไป เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดต้นมันก่อนค่ะ บ่ได้เข้ามาจักเที่ย รดน้ำบักพริกไว้ก่อน ก็มีหลายต้นอยู่เนาะค่ะ ต้นหนึ่งก็อยู่ทาง ไหนล่ะปูนมุมพุ่น อีกต้นหนึ่งก็อยู่ทางไหนอีก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันผักเนาะค่ะผัก เอาน้ำไปรดผักน้ำก่อนเนาะค่ะ ผักกระปลูกไว้ค่ะ ผักค่ะผักกาด ผักกาดแซ่ผักกาดหินเนาะค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะปลูกไว้อยู่ไว้กินเนาะค่ะ ปลูกไว้พอได้กินค่ะพอได้ซื้อค่ะพอได้ซื้อ นี่ค่ะก็บ่หลายหรอกค่ะแต่ว่าก็ได้กินอยู่ ค่ะเก็บไปหลายรอบแล้วเด้ค่ะนี่ เก็บไปหลายรอบแล้ว อันนี้ต้นน้อยมันแตกขึ้นใหม่เนาะค่ะ แตกขึ้นใหม่ อันนี้ก็จะเป็นผัก ผักแป้นเนาะค่ะผักแป้น กุ้ยช่ายเนาะค่ะ เอาฝุ่นใส่ปุ๋ยคอกใส่กำลังสีงาม ค่ะกำลังงาม ปลูกปลูกไว้อยู่ไว้กินค่ะ ปลูกไว้อยู่ไว้กิน พ่อบ่ได้ซื้อพี่น้อง ก็เลยพาเบิ่งนี่ล่ะ ชมบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะ ไปรดน้ำผักกาดจักหน่อยก็สิกลับบ้านเนาะค่ะ จ้ะ เว้าไปนำที่แรกก็ลืมบอกพี่น้องเนาะค่ะ <laughs> ให้ขอบอกตอนนี้ซะเกินเนาะค่ะเนาะ อันเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดระฆังให้ยายกายลูกอีสานนี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ จ้ะ ค่ะเอาบ่เว้าหลายยายห้างเนาะค่ะ รดน้ำค่ะรดน้ำ รดน้ำผัก เอ้ย สั่นบ่พี่น้อง หนัก ถือไปก็อื้ออื้อ รู้สึกว่าสิหนักน้ำ ปุ๊บ จะลบ สิแล้วแล้ว บ่หลายดอกบ่หลาย ปลูกพอได้กินเนาะค่ะ ได้อยู่ได้กินเนาะค่ะ พอได้ซื้อ อืม แล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว มะเขือก็เป็นมะเขือป่าเก่านั่นล่ะ ค่ะ ก็ชมบรรยากาศจักหน่อยเนาะค่ะ ก็สิ ไปบ้าน หนาวค่ะ จ้ะ อากาศกันหนาว ลมดีค่ะลมดี ลมดีดี เย็นดี แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกนี่สิสิหนาวเด้ค่ะ บ่ได้ทำงาน ถ้ามาทำงานแล้วนี่ หายหนาวเลยค่ะ ใส่เสื้อกันหนาวมากได้ถอดไว้ <laughs> กรีดยางเนาะค่ะ ค่ะกับพาชมสวนเบิงสวนใน สวนเนาะค่ะชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะค่ะ อากาศหนาวเย็นเนาะค่ะ ในสวนก็มีหลายอย่างค่ะ กล้วยก็มีอยู่เพราะว่า ก็บ่งามบ่เครือใหญ่หรอกค่ะมันเป็นกล้วยหน้าแล้งเนาะ พุ่นค่ะแต่ว่าก็ใหญ่อยู่เด้ค่ะ ขนาดหน้าแล้งเนาะค่ะ พุ่นค่ะ ใหญ่อยู่ พุ่นนะคะพี่น้อง มีหลายเครืออยู่ นี่อีกเครือหนึ่งค่ะ พุ่นค่ะเครือหนึ่งอีก โอ้ดูสูงสูง <laughs> ต้นมันสูงเนาะค่ะ ปลูกไว้ร่วมกันไว้เนาะค่ะ มองเห็นอยู่นี่เป็นไม้ป่านี่ก็จะเป็น ปลูกอันผสมผสานไว้แบบที่ว่าต้นยางมันตายเนาะค่ะยางยางพาราตาย ก็เลยเอากล้วยปลูกไว้แล้วก็เอา ไม้ป่านี่มาปลูกแซมไว้เนาะค่ะนี่ กำลังสีงามเลยต้นนี้ก็จะเป็นไม้ อันนั้นไหมอิหยังก็ มะฮอบไหมค่ะ มะฮอกกานีนะคะ มะฮอกกานีนี่เป็นไม้เนื้อแข็งเนาะค่ะ ไม้เนื้อแข็ง งามงามพี่น้องงามเร็วคักเร็วแน่ เนี่ยบ่มีแมลงบ่มีอิหยังมากินหยอดกินใบเด้ นี่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น บ่คือยางนา ยางนานี่ต้นสิเตี้ยอยู่เนาะค่ะนี่ปลูกพร้อมกันนี่นี่ค่ะ นี่ปลูกพร้อมกันยางนา พร้อมกัน พุ่นล่ะค่ะเป็นแถวยาวไปพุ่นล่ะ ยาวไปทางก็ยาวไปพุ่น พุ่น เห็นบ่พี่น้อง ยาวไปพุ่นล่ะ งามค่ะงาม ไม้ป่าไม้มะฮอก มะฮอกกานีนะคะเพิ่นซื้อนำเพิ่นต้นต้นน้อยๆเนาะค่ะเพิ่นเอามาส่งเนาะค่ะ ต้นละสิบบาท ค่ะต้นน้อยนี่ค่ะต้นบ่ใหญ่ สิบบาทเพิ่นบอกว่า <laughs> เทิงยางนาเทิงไอ้ ไอ้ไม้อันป่าไม้มะฮอบนี่ล่ะค่ะหลายหลายไม้เนาะค่ะไม้สักเนาะค่ะปลูกไว้รอบๆสวนเนาะค่ะ โอ้นะคะรอบสวนไปพุ่นละรอบ ไม้สักนี่จะรอบสวนเลยค่ะรอบสวนพุ่นโอ้ยถุงมืออันเมื่อกี้นี่ อันไปเกี่ยวกับมันไม้เนาะค่ะไปเกี่ยวกับไม้ขาด ถุงขาดเลยเมื่อกี้นี่ ค่ะ ปลูกไว้รอบสวนเนาะค่ะต้นต้นสักเนาะค่ะต้นสักรอบสวนเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นมะฮอกเนาะค่ะมะฮอกก็นี่นะคะ เจ้าของเพิ่นว่า ปลูกไว้แล้วปลูกไว้แล้วอันเพาะไว้แล้ว ใส่เสื้อเห็ดไว้ท่าแล้วพร้อมเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่าก็เลยถามเพิ่นว่าแม่นอีหลีบ่น้อบ่ตั๋วติเห็น เพิ่นว่าคันสา <laughs> สองปีบ่เห็นเห็ดออกมาด่าโลดว่าซั่นเจ้าของเพิ่นว่าเนาะ คอยเบิ่งเนาะค่ะ สิแม่นรึบ่แม่น <laughs> บ่แม่นก็บ่แม่น ค่ะก็มีหลายอันหลายอย่างเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น ขี้ยางเนาะค่ะขี้ยาง ขี้ยางที่กรีดออกมาเนาะค่ะกรีดออกมาเป็นเส้น ออกมาเนาะค่ะ ดึงออกมาจากนี่เนาะค่ะ ออกมาออกมาแล้วค่ะ เอามาไว้นี่เนาะค่ะก่อไฟได้ค่ะ ก่อไฟติดไฟง่ายค่ะนี่ก่อไฟ ติดไฟดีขนาดก็มีหลายอยู่ค่ะเก็บออกไปแล้วส่วนหนึ่ง ยังบ่ทันได้เก็บอีกส่วนหนึ่ง หมู่เพิ่นก็มาสั่งอยากได้ขี้ยางก็บ่มีเวลาเก็บให้เพิ่น ค่าแต่ยากนะคะ <coughs> ปูนล่ะค่ะ กว้างอีหลีได้หลายอยู่ ปูนล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรเนาะค่ะแก้วมังกรนี่ก็ปลูกผสมผสานไว้ใน สวนยางนี่ที่ตั้งใจปลูกผสมนี่ก็บ่แม่นค่ะเพราะว่าที่แรกๆปลูกยางยางต้นน้อยๆเนาะค่ะ ยางต้นน้อยๆเราก็เลยเอาแก้วมังกรมาลงไว้ก่อนเนาะค่ะ ไว้เป็นระยะระยะไว้เป็น นี่แหละค่ะ ลงแก้วมังกรไว้ พูดนะคะ กลัวว่ายางสิใหญ่เนาะค่ะ ต้นยางสิใหญ่ค่ะแก้วมังกรก็ออกดอกออกผลเนาะค่ะ ออกให้ได้ ไอ้หลายอยู่เด้ค่ะแก้วมังกร บัดที่นี่ยางก็ใหญ่เนาะค่ะยางใหญ่แล้ว มันก็เป็นโฮมเนาะค่ะเป็นโฮมเป็นลม คุ้มเนาะคุ้มไว้เนาะค่ะ แต่ว่าก็ได้ลูกอยู่ค่ะ เอาไว้จั่งซี้ก็ได้เท่าไรก็เอาเท่านั้นล่ะค่ะ ก็ บ่ได้โละบ่ได้หยังออกดอก ก็เอาไว้จั่งซี้เลยค่ะ เอาไว้แบบนี้เลย ยางก็ย่อยใกล้สิหยุดย่อยแล้วล่ะค่ะ ก็ว่ากรีดแต่เช้าเนาะ ได้อยู่ประมาณนี้ล่ะมื้อนี้ โอ้ยสั่นเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ